อี พี นี้นะครับมาตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับสำหรับคำถามที่ถามไว้ใน YouTube นะฮะผมมาตอบให้ใน อี พี นี้นะครับสำหรับคำถามที่ถามว่านะ จบกศน.สามารถสอบทหารได้หรือเปล่านะครับเป็นคำถามยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับไปฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับผม Sor Ruk นะครับช่องที่แนะนำแนวทางการสอบเป็นข้าราชการทหารนะครับหรืออาสาสมัครต่างๆเกี่ยวกับทางทหารนะครับอ่า อี พี นี้นะครับมีน้องคนหนึ่งนะฮะถามมาว่าพี่ครับผม จบกศน.สามารถไปสอบเป็นทหารได้ไหมนะครับหรือสามารถไปเรียนต่ออะไรที่ไหนยังไงได้บ้างถึงจะสามารถสอบเป็นทหารได้นะครับวันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่รู้นะบางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับอ่า มันก็ไม่ผิดนะครับหลายๆคนรู้แล้วก็นะครับช่วยกันแนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวผมยกเคสให้เป็นตัวอย่างนะครับอย่างของผมเองก็แล้วกันนะครับผมเองนะครับผมก็จบกศน.เช่นเดียวกันนะครับจบกศน.จากอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบนะครับตอนเป็นพลทหารเหมือนกันนะครับผมใช้วุฒิการศึกษานี้นะครับ จบตอนเป็นพลทหารนะจบม หกนะฮะจบม หก กศน.นะฮะแล้วไปสอบนะครับไปสอบนะก็จนได้ ถึงปัจจุบันนี้นะครับอันนี้เป็นคำตอบแล้วเนาะว่าสามารถสมัครสอบได้แน่นอนนะครับ เราเขานะครับทางหน่วยเขาไม่ได้ระบุอยู่แล้วนะครับว่าคุณจะจบนะโรงเรียนวัดโรงเรียน เขตชุมชนโรงเรียนขยายโอกาสหรืออะไรก็ตามนะครับ ขอแค่คุณนะฮะมีวุฒินะที่นะ จบจากกระทรวงศึกษาธิการจริงๆนะครับโดยไม่ได้เมคหรือซื้อขายอะไรกันมานะครับถ้าแบบนั้นนะนะผิดตามพรบแน่นอนนะครับสำหรับคนที่นะสั่งซื้ออะไรอย่างนี้ก็ตามนะตามที่นะเคยรู้กันมาหรือตามมีข่าวก็ตามนะว่าซื้อวุฒิซื้ออะไรมาสมัครสอบหรือวุฒิปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าแบบนั้นอ่ะไม่ได้นะครับโดนจับได้ก็ผิดตามกฎหมายอาญาของพรบรับราชการนะครับแต่ทีนี้นะครับ ตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเลยนะครับบางคนจบกศน.นะครับสามารถขึ้นไปเป็นระดับผู้บังคับหมวดได้นะครับยกตัวอ่าหมายหมายถึงว่านะครับตั้งอ่าสามารถสอบเข้ารับราชการเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะ สามารถเลื่อนชั้นยศไปจนถึงระดับร้อยตรีหรือพันตรีก็มีเยอะแยะนะครับสำหรับรุ่นรุ่นพี่ๆนะของผมนะฮะหลายๆคนหลายๆหน่วยงานก็มีนะครับเยอะแยะไปหมดนะไม่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะสอบไม่ได้สามารถสอบได้แน่นอนถึงคุณจะจบโรงเรียนวัดโรงเรียนอะไรมาก็ตามกศน.อะไรก็ตามก็สามารถสอบได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกช่องทางหนึ่งที่น้องๆหลายๆคนก็ถามมาเช่นเดียวกันนะครับว่าผมจบม สาม แล้วผมจะสมัครเป็นพลอ่าเป็นฐานกองประจำการนะครับมันมีที่ให้เรียนไหมนะครับมีแน่นอนนะครับทุกหน่วยทุกเหล่าทัพนะครับ ทุกกรมทุกอ่าพูดง่ายๆนะครับทุกทุกทุกหน่วยเลยนะครับมีให้น้องๆที่นะอยากจะเข้าศึกษาต่อนะครับเพื่อที่จะจบมาแล้วนะมีวุฒิการศึกษาเพื่อที่จะไปสมัครสอบ เพื่อก้าวความเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับ สามารถ สมัครเรียนนะเรียนจนจบตอนปลดได้นะครับตอนปลดแล้วแล้วก็จะมีวุฒิการศึกษาไปสมัครสอบหรือไปสมัครงานอะไรก็ตามนะครับทางหน่วยเขาก็เปิดโอกาสให้พวกเราเรียนได้แน่นอนยกเว้นพวกเราไม่เรียนกันเองนะครับไม่ไขว่คว้าหาหาความรู้ไม่ไขว่คว้าหานะเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองนะครับอย่าง ทางหน่วยเขาไม่ได้ปิดกั้นโอกาสให้กับพวกเราที่ไม่ได้จบนะการศึกษาสูงนะครับเขาจะมีให้เรียนภาษามีอะไรต่างๆเยอะแยะนะขึ้นอยู่ที่เราจะจะเอาไหมจะคว้าโอกาสแต่ละอย่างได้ไหมนะครับนะ อี พี นี้นะครับทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ ไปใต้นะคลิปนี้ก็ได้นะครับผมจะมาตอบให้เนาะนะทั้งใน YouTube ในเพจและก็ TikTok เองก็ตามนะครับฝากทุกช่องทางด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับที่ที่มีสาระแนวทางเกี่ยวกับการสอบเข้าเป็นข้าราชการทหารและอาสาต่างๆนะสำหรับใครๆหลายๆคนที่อยากจะเข้ามาเป็นทหารหรือมาเป็น ปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติปกป้องประชาชนต่อไปนะครับทำงานเพื่อส่วนส่วนรวมนะครับยินดีแนะนำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมทำได้คุณก็ทำได้ผม Sor Ruk ครับสวัสดีครับ